สวัสดีค่ะ วันนี้ปูเข้าครัวนะคะ ก็จะมาทำน้ำพริกปลาทูนะคะ พอดีอยากกินน้ำพริกปลาทูนะคะ ก็สูตรของปูนะคะ ก็ใส่กระเทียมนะคะที่อบไว้นะคะ แล้วก็ใส่ เกลือนะคะ ที่ใส่เกลือนะคะ เนื่องจากว่าปลาทูที่ออสเตรเลียเนี่ยจะจืดนะคะ ก็จะใส่เกลือด้วยนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะ ก็โขลกให้เข้ากันนะคะ เทคนิคของปูก็คือปูจะ อบพริกนะคะ แล้วก็อบกระเทียมนะคะ พร้อมกัน เพราะว่า ถ้าอบเนี่ยมันจะหอมนะคะ จริงๆบางท่านก็จะใส่กระเทียมแบบสดๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตำ ของปูจะใส่พริกหนุ่มนะคะ เนื่องจากว่าปลูกที่บ้านนะคะ จากนั้นก็ แกะปลาทูใส่ปกติค่ะ เทคนิคของปูหรือว่าสูตรของปูเนี่ยก็จะง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สูตรที่ปูทำนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้หอมปลาร้านะคะ และปูก็ไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าปูเป็นคนชอบกินน้ำพริกปลาทูแบบแห้งๆนะคะ ถ้าไหนชอบน้ำก็ใส่เข้าไปนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วน้ำพริกปลาทูแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ผักที่เห็นก็คือผักที่เก็บ จากรั้วบ้านนั่นเองนะคะ ก็คือปลูกเองนะคะ ผักนี่จะหวานนะคะ จะสดจะกรอบนะคะ ก็กินกับน้ำพริกนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ นะคะ ก็กินกับข้าวสวยนะคะ ผักทุกชนิดนะคะที่อยู่บนจานนะคะ ก็คือปลูกเองหมดเลยนะคะ ก็ จะได้กินผักปลอดสารพิษนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็กินน้ำพริกปลาทูนะคะ ไปกินข้าวกันค่ะ